ก็เป็นความเสียหายใหญ่หลวงครับ วันนี้เล่นแย่มากๆครับ ไม่มีอะไรแก้ตัวครับ ต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับ แล้วก็อีกสามแมตช์ที่เหลือเนี่ย ต้องกลับมาให้ได้ครับ ถ้ากลับมาไม่ได้ลำบากครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับ ต้องขอโทษแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนด้วยครับ สองแมตช์สามแมตช์แล้วครับ ที่เล่นไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ไม่ได้ตามแท็กติก ขอโทษมากๆครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกกำลังใจครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกนะคะว่าเสียใจแล้วก็เชื่อว่าแฟนบอลทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ทางบ้านนะคะ ก็ก็ต้องมีความรู้สึกไม่ต่างกันนะคะ ก็คือเสียใจนะคะ แต่ว่าในความเสียใจเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเราเล่นไม่ดีเลยนะคะ แผงหลังรั่วมากนะคะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมสุชาวนะคะ ที่ผ่าไส้ติ่งนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีสปิริตนะคะ สามารถลงเล่นได้ถึง หกสิบสาม นาทีนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเอ่อเขามีใจสู้นะคะ ก็ก็อยากให้แฟนบอลนะคะ ให้กำลังใจสุชาวนะคะ เพื่อที่ว่าแมตช์ที่เราเปิดบ้านรับชัยนาทนะคะ ในวันอาทิตย์นี้นะคะ สุชาวจะกลับมาลงเล่นได้เต็ม เก้าสิบ นาทีนะคะ ส่วนกองหน้าก็ต้องบอกว่าเอ่อหวงบอลกันมากไปหน่อยนะคะ แล้วจบสกอร์กันไม่ได้สักที ทั้งๆที่มีโอกาสหลายครั้งนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องโดยรวมก็คือเอ่อเราเล่นไม่ดีเลยนะคะ ก็ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ก็ต้องสู้ต่อไป ก็อยากจะเอ่อบอกนักเตะทุกคนว่าถ้าคุณยังไม่ลุกขึ้นมาสู้นะคะ ในขณะที่กองเชียร์ทุกคนเนี่ยเขายืนสู้เพื่อคุณนะคะ เราจะหมดโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ในปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ สามแมตช์สุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะนะคะ กองเชียร์ทุกคนต้องจับมือกันร่วมใจกันแล้วก็สู้นะคะ สู้เพื่อได้จะเราจะได้กลับมาเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะคะ ที่มาเชียร์ที่นี่นะคะ แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันทำงานนะคะ ก็ยังมีคนมาให้กำลังใจพวกเรามากมายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจอยู่ทางบ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เราเจอกันอีกทีนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ที่สนามไอโมบายนะคะ เวลาหกโมงเย็นเราเปิดบ้านรับชัยนาท วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
กูคือแชมป์สองเราโอเล่กูคือแชมป์สองเราโอเล่กูคือแชมป์สอง เราโอเล กูคือแชมป์ของเรา